มีบางอย่างที่จักรวาลอยากกระซิบกับคุณในเช้านี้ โดยเฉพาะคนเกิดวันพฤหัส ฟังดีๆนะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง มีวินัยในตัวเองสูงมากใช่ไหมล่ะ เรื่องสุขภาพ เรื่องงาน เรื่องความรับผิดชอบ คุณไม่เคยปล่อยให้ตัวเองหลุดจากกรอบที่วางไว้เลย นี่แหละคือข้อดีที่ทำให้ชีวิตคุณมั่นคงและประสบความสำเร็จ แต่เหรียญมันมีสองด้านเสมอ วินัยที่มากเกินไปอาจกลายเป็นความกดดันที่คุณแบกไว้โดยไม่รู้ตัว คุณเป็นคนที่เก่งในการดูแลคนอื่น แต่กลับละเลยการดูแลตัวเองซะอย่างนั้น ฉันเห็นนะ คุณทำงานหนัก นอนน้อย กินอาหารไม่เป็นเวลา ปล่อยให้ความเครียดกัดกินหัวใจทีละนิดทีละนิด แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย คุณรู้ไหม ร่างกายของคุณก็เหมือนรถยนต์ที่ต้องได้รับการดูแล ถึงแม้ว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่เติมน้ำมัน ไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่เช็คสภาพ วันหนึ่งมันก็จะพัง เมื่อวานตอนเปิดไพ่ ฉันเห็นภาพของคนวันพฤหัสที่ล้มป่วยกระทันหัน ไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่เป็นเพราะการละเลยตัวเองมานานเกินไป ไม่ต้องกลัวนะ เรื่องนี้มันเตือนสติคุณต่างหาก จักรวาลไม่ได้ต้องการลงโทษคุณ แค่อยากให้คุณหันกลับมาดูแลตัวเองบ้าง ลองถามตัวเองดูนะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำเพื่อตัวเองบ้าง อาจจะเป็นการพักผ่อนยาวๆ การไปเที่ยวในที่ที่คุณไม่เคยไป การกินอาหารอร่อยๆ หรือแค่การนั่งเงียบๆ แล้วฟังเสียงหัวใจตัวเอง เชื่อฉันสิ การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือความรับผิดชอบที่คุณมีต่อตัวเอง และต่อคนที่คุณรัก ทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้ว ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นดี แต่รู้ไหม ทุกครั้งที่คุณล้มลง มันคือโอกาสที่คุณจะได้ลุกขึ้นยืนอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะทุกการเจ็บป่วย มันคือสัญญาณเตือนให้คุณหันกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน ถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ กดไลค์ให้กันเป็นพลังใจก็พอ